อันนี้ก็จะเป็นตัว น็อตยึดใบมีดนะคะสำหรับไซส์ S นะคะไซส์ S จะเป็น เอ็ม แปด เอ็ม แปด คือไซส์ S นะคะน็อตยึดใบมีด เอ็ม แปด ก็คือเกลียวมิลนะคะ นี่คือ เอ็ม แปด แล้วก็ตัวอุปกรณ์ที่ จะใช้ในการถอดน็อตยึดใบมีดไซส์ S นะคะ นี่คือตัวถอดใบมีดไซส์ S นะคะ ถ้าเป็นตัว น็อตยึดใบมีดไซส์ M ไซส์ L ไซส์ เอ็กซ์ แอล นะคะ เอ็ม สิบ เอ็ม สิบ ก็คือเกลียวมิลนะคะ ตัวถอดน็อตยึดใบมีดของตัว ไซส์ M L เอ็กซ์ แอล นะคะ หกเหลี่ยม เกลียวมิล เอ็ม สิบ นี่ค่ะ